สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่ AIMSTAR Podcast EP ที่ 88 นะครับ คุณหมอเชื่อว่าใครๆนะครับก็ต้องเคยมีความฝันกันทั้งนั้นเลยนะครับเพียงแต่ว่าความฝันของเรานั้นเนี่ยนะครับมันเป็นความฝันในช่วงไหนของชีวิตของเรา แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่คุณหมอรู้สึกว่ามันมีผลต่อความฝันของเราก็คือว่าเราอยู่ในยุคไหนนะครับ ถ้าเป็นวัยเด็กในสมัยก่อนเนี่ยคือย้อนไปสัก 40-50 ปีที่แล้วเนี่ยสมัยคุณหมอยังเป็นเด็กอยู่เนี่ย ชีวิตของเราเนี่ยก็จะวนเวียนอยู่กับบ้านอยู่กับโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยคนที่เราคุ้นเคยด้วยแล้วก็ใกล้ชิดมากๆในทุกๆวันเนี่ยก็คือคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็คุณครูนะครับรวมไปจนถึงชีวิตของคนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็อาจจะมีความคุ้นเคยกับอีกอาชีพหนึ่งนะคุณหมอว่าก็คืออาชีพตำรวจกับอาชีพทหารนั่นเองนะครับซึ่ง เด็กๆในสมัยก่อนเนี่ยก็มักจะถูกถามนะครับว่า ความฝันของเราเนี่ยโตขึ้นเนี่ยเราอยากจะเป็นอะไรนะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าจำได้ว่าเราก็มักจะตอบว่าเราอยากโตขึ้นเนี่ยเราอยากจะเป็นครูนะครับเพราะเรารู้สึกว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติแล้วก็ได้ทำสิ่งดีๆได้สอนคนให้เป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเด็กหลายๆคนเนี่ยก็มักจะบอกว่าความฝันก็คืออยากเป็นครูนะครับแต่ก็มีเด็กบางคนนะครับที่อาจจะบอกว่าอยากเป็นตำรวจหรือว่าอยากเป็นทหารนะครับเพราะว่าเขาเองเขาก็รู้สึกว่าอาชีพตำรวจหรือว่าทหารเนี่ยมันก็เป็นอาชีพที่ได้ช่วยเหลือผู้คนนะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยก็อาจจะบอกว่าที่ชอบเป็นเพราะว่าเครื่องแบบของตำรวจหรือว่าทหารเนี่ยใส่แล้วมันรู้สึกเท่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยทำให้เด็กหลายๆคนเนี่ยก็อยากเป็นตำรวจหรือไม่ก็อยากเป็นทหารนั่นเองนะครับแต่เมื่อเราโตขึ้นเนี่ยนะครับเราเรียนหนังสือมากขึ้นเนี่ย เราก็เริ่มที่จะรู้จักอาชีพอื่นๆมากกว่าอาชีพครูหรือว่าตำรวจหรือว่าทหารที่เราเคยเห็นตอนเด็กๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราเรียนในชั้นเรียนที่สูงขึ้นเนี่ย มันก็ทำให้เราเนี่ยนะครับเปิดกว้างขึ้นนะครับเพราะว่าลักษณะการเรียนเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีการแบ่งการเรียนออกเป็นเขาเรียกว่าเป็นเรียนแบบแนวสายศิลป์หรือว่าแนวสายวิทย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันก็จะทำให้ คนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับคนที่เรียนมาทางด้านสายวิทย์เนี่ยเขาก็จะเริ่มมีความฝันที่เปลี่ยนไปจากวัยเด็กเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยคนก็จะเริ่มหันมาสนใจอย่างเช่นนะครับก็อยากจะเป็นหมออยากเป็นพยาบาลอยากเป็นวิศวกรอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ทีนี้มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยถ้าถามว่าเด็กในปัจจุบันเนี่ย เขาอยากเป็นอะไรความฝันของเขาคืออะไรนะครับก็พบว่านะครับมีการสำรวจเนี่ยก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ย เด็กยุคใหม่เนี่ยนะครับก็ยังมีนะครับอาชีพที่เรียกว่าเป็นอาชีพในฝันเนี่ยก็ยังคงมีอาชีพหมออาชีพครูอาชีพทหารนะครับ มันก็ยังเป็นอาชีพที่คนหรือว่าเด็กในแม้กระทั่งเด็กในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ยังสนใจอยู่นะครับแต่ว่านะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเด็กที่มีความฝันอยากจะเป็นนักกีฬาด้วยนะในปัจจุบันนะครับเพราะว่าโลกการสื่อสารในปัจจุบันเนี่ยมันกว้างขึ้นทำให้เด็กๆเนี่ยนะครับได้เห็นข่าวสารทางด้านการกีฬาเนี่ยมากขึ้นนะครับ ได้เห็นนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จมากขึ้นอย่างเช่นนักฟุตบอลนักเทนนิสนักแบดมินตันหรือว่านักกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับและแน่นอนนะครับว่ามีอีกอาชีพหนึ่งนะครับซึ่งเป็นอาชีพในฝันนะครับ ของยุคปัจจุบันเลยนะครับที่เรียกได้ว่า เขาเรียกว่ามาแรงแซง ในยุคนี้ทีเดียวนะครับหลายๆคนนะครับอยากมีความฝันเป็นเกมเมอร์นะครับหรืออยากเป็นยูทูบเบอร์นะครับซึ่งก็เชื่อว่าเป็นเพราะว่าเขามีไอดอลมากมายบนโลกโซเชียลนั่นเองนะครับซึ่งไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ตามนะครับที่เป็นความฝันของผู้คนเนี่ยคุณหมอว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับนอกเหนือจากความภาคภูมิใจหรือว่าความเท่นะครับในการที่เราจะได้ทำอาชีพนั้นๆแล้วเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญแล้วก็เป็นคำถามที่เวลาถามแล้วเนี่ยทุกคนก็มักจะตอบคล้ายๆกันหรือว่าเรียกว่าตอบเหมือนกันเลยก็ว่าได้นะครับก็คือทุกคนอยากให้ชีวิตเนี่ยมีความสุขแล้วก็อยากรวยอยากมีเงินทองเยอะๆนะครับเพราะว่าเขารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยรายได้นะครับยังคงเป็นสิ่งสำคัญต่อการดำเนินชีวิตเป็นสิ่งสำคัญต่อการใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับ แม้ว่าจะมีผู้คนมากมายนะครับที่ได้ทำตามความฝันของตัวเองนะครับแต่ในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วเนี่ย มีผู้คนจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับที่ไม่สามารถทำในสิ่งที่ตัวเองเคยฝันเอาไว้แล้วก็ยังคงต่อสู้กับการสร้างชีวิตการหารายได้นะครับแล้วก็ยังมองหาโอกาสนะครับอยู่ตลอดเวลาว่าเอ๊ะจะทำอาชีพอะไรดีนะครับที่จะทำให้เรารวยได้หรือว่าทำให้เราเนี่ยมีความสุขทำให้เราเนี่ยได้ใช้ชีวิตมีไลฟ์สไตล์ในแบบที่เราชอบนะครับ หลายคนนะครับอาจจะเคยอ่านหนังสือพ่อรวยสอนลูกนะครับ ซึ่งก็อ่านแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าตื่นเต้นนะครับกับการมองหาอาชีพที่จะสร้างรายได้อยากเป็นนักธุรกิจอยากให้มีธุรกิจที่มันมีระบบในการสร้างรายได้ด้วยตนเองนะครับแบบที่เรียกว่าทำให้เราเนี่ยสามารถรับรายได้แบบ passive income นั่นเองและหนึ่งในธุรกิจที่คุณโรเบิร์ตคิโยซากิได้พูดถึงไว้ในพ่อรวยสอนลูกเนี่ยก็คือธุรกิจเครือข่ายนะครับธุรกิจที่ให้ passive income กับทุกคนได้ธุรกิจที่มีระบบทำงานให้โดยอัตโนมัตินะครับในการสร้างธุรกิจในการสร้างความสำเร็จธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนจำนวนมากๆใครๆเนี่ยก็สามารถทำธุรกิจนี้ได้ธุรกิจที่มันไม่มีความเสี่ยง แล้วก็ใครๆก็สามารถประสบความสำเร็จได้จริงนะครับซึ่งถ้าเราได้วิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยเราก็อาจจะเห็นว่า ธุรกิจเครือข่ายที่คุณโรเบิร์ตคิโยซากิได้พูดถึงเนี่ยเป็นธุรกิจที่ต้องเรียกว่าเป็นโอกาสที่ดีของทุกๆคนเลยนะครับที่ทุกคนสามารถที่จะเลือกธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่ตัวเองสามารถสร้างรายได้แล้วก็สร้างชีวิตให้กับตนเองได้นะครับ ทีนี้เนี่ยก็มีคำถามว่าแล้วถ้าเราจะเลือกธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะครับทำไมเราจะต้องเลือกธุรกิจเครือข่ายที่มีชื่อว่าธุรกิจ AIMSTAR นะครับเพราะธุรกิจ AIMSTAR เนี่ยนะครับก่อตั้งขึ้นด้วยแนวคิดที่สำคัญเลยก็คือเราต้องการให้โอกาสกับทุกๆคนนะครับในการที่จะสร้างธุรกิจเป็นของตนเองได้นั่นเองนะครับ และเราก็ยืนหยัดในการดำเนินธุรกิจด้วยแผนธุรกิจ AIMSTAR ที่มีความเรียบง่ายไม่ซับซ้อนนะครับทุกคนสามารถที่จะสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นได้จริงมีคนที่ทำแล้วประสบความสำเร็จได้จริงนะครับเป็นแบบอย่างของความสำเร็จที่ให้ทุกคนเห็น นะครับอย่างชัดเจน AIMSTAR ยังเป็นบริษัทที่ต้องบอกว่า มีความชัดเจนในเรื่องของความตั้งใจนะครับที่จะทำให้ทุกคนเห็นถึงความมั่นคงนะครับเรามีอาคารขนาดใหญ่บนที่ดินของตนเองนะครับแล้วเราก็เอาจริงเอาจังกับการเป็นเครื่องมือให้ทุกคนเนี่ยสร้างธุรกิจแล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจได้จริงนั่นเองนะครับ สิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจ AIMSTAR เราสามารถร่ำรวยเงินทองได้มีรายได้อย่างไร้ขีดจำกัดได้รับความสุขได้รับอิสรภาพทางด้านการเงินได้รับอิสรภาพทางด้านเวลามีไลฟ์สไตล์ในแบบที่ตนเองชอบความสำเร็จในธุรกิจ AIMSTAR เนี่ยมันจึงเป็นภารกิจพิชิตความฝันของทุกๆคนความสำเร็จในธุรกิจ AIMSTAR เนี่ยจึงต้องเรียกว่านี่คือภารกิจพิชิตฝันของทุกคนนั่นเองภารกิจพิชิตฝันเนี่ยนะครับที่คุณหมออยากจะพูดถึงในวันนี้เนี่ยมีอยู่5ข้อสำคัญเลยนะครับที่จะพาทุกคนไปถึงความฝันได้ในธุรกิจ AIMSTAR ก็คือ 1. เราจะต้องขยันส่งมอบโอกาสทางธุรกิจ AIMSTAR ให้กับผู้คน เพื่อให้เราเนี่ยสามารถสร้างเครือข่ายขนาดใหญ่ให้เกิดขึ้นในองค์กรธุรกิจของเรานั่นเอง ยิ่งเรามีเครือข่ายขนาดใหญ่มากเท่าไหร่นะครับเราก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้นรายได้จาก Passive Income ของเราเนี่ยก็จะมีความชัดเจนให้เราเห็นได้ 2. ขยันในการส่งมอบเรื่องราวสินค้า AIMSTAR ให้กับผู้คนเพื่อให้ผู้คนเนี่ยได้ใช้สินค้าในการดูแลคุณภาพชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Vital Star นะครับที่ตอบโจทย์การดูแลสุขภาพในยุคปัจจุบันได้อย่างชัดเจน 3. ขยันส่งมอบแนวทางการสร้างธุรกิจ AIMSTAR อย่างถูกต้องให้แก่ downline ในองค์กรของเรา เพื่อให้ทุกคนเนี่ยนะครับสามารถที่จะเข้าใจ การดำเนินธุรกิจเอมตาอย่างชัดเจนแล้วก็ถูกต้อง สามารถสร้างธุรกิจเอมตาได้ด้วยตนเอง เหมือนกับที่เราอาจจะเคยได้ยินว่าการให้ปลากินทุกวันเนี่ยมันสู้การที่เราเนี่ยสอนให้เขาตกปลากินเองไม่ได้ เพราะเราเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะให้ปลากับเขาเนี่ยได้ในทุกๆวัน แต่เราสามารถที่จะสอนวิธีการตกปลาให้เขา แล้วเขาก็สามารถที่จะหาปลากินเองได้ตลอดชีวิตนั่นเอง 4. ขยันส่งมอบความรู้ให้แก่ downline ในองค์กร โดยที่ตัวเราเองเนี่ยจะต้องเป็นต้นแบบของการเรียนรู้ที่ดี แล้วก็โปรโมทให้ downline ของเราเนี่ยรักการเรียนรู้อยู่ในรอบของการเรียนรู้ในทุกๆรอบในธุรกิจเอมตา มันจะเป็นเหมือนอาวุธติดตัวที่จะทำให้เราเนี่ยใช้ในการสร้างธุรกิจเอมตาให้ประสบความสำเร็จได้ตลอดไป 5. ขยันตั้งเป้าหมายทำไมต้องขยันตั้งเป้าหมาย ก็เพราะว่าการตั้งเป้าหมายในทุกๆ ครั้งในแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ย มันก็ใช่ว่าเราเนี่ยนะครับจะสามารถประสบความสำเร็จได้ทุกๆ ครั้งหรือว่าทุกๆเดือน แต่สิ่งสำคัญก็คือถ้าเราเป็นคนที่ขยันตั้งเป้าหมาย เราทำแล้วเราอาจจะไม่ได้ตามที่เราตั้งใจไว้ เราก็สามารถที่จะเริ่มต้นในการที่จะตั้งเป้าหมายใหม่ การตั้งเป้าหมายใหม่ในเดือนใหม่ มันก็คือแสดงให้เห็นว่าตัวเราเองเนี่ยได้เรียนรู้จากความล้มเหลว เราพร้อมที่จะลุกขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเอง ปรับปรุงตัวเองใหม่ ควบคุมตัวเองให้ก้าวเดินต่อไป ไม่ท้อแท้กับเป้าหมายที่มันเคยพลาดไปแล้ว เพราะการทำธุรกิจเอมตา มันคือบทพิสูจน์ของคนเอาจริง บทพิสูจน์ของนักสู้ผู้ชนะ บทพิสูจน์ของคนที่มีความฝันและรับผิดชอบความฝันของตนเอง เพราะเรารู้ว่าความฝันของเรามีแต่เราเท่านั้นที่จะลงมือทำแล้วก็ทำมันให้สำเร็จ เพราะความฝันของเรา มันคือภารกิจของเราที่เราจะต้องพิชิตมันด้วยตัวของเราเองนั่นเอง และนี่คือภารกิจพิชิตฝันในธุรกิจเอมตา สวัสดีครับ